วัสดุที่ไม่นำความร้อนนะคะลูกนะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรลูก เรียกว่า สนวนความร้อนนะคะ เรียกว่า ฉนวนความร้อนนะคะ คืออะไรลูกคือ วัสดุเดี๋ยวนะเอาเปลี่ยนสีดีกว่าเนาะเป็น สี นี้หน่อยหนึ่งนะ คือวัสดุ นะคะคือวัสดุที่ความร้อนนะคะ ที่ความร้อน นั้นผ่านได้นะคะ ผ่านได้ คือวัสดุที่นำความร้อนนั้นผ่านได้ ไม่ดีแล้วกัน นะคะนั้นวัสดุที่นำความร้อนนั้นผ่านได้ไม่ดีหรือผ่านไม่ได้นะคะ หรือผ่านไม่ได้ ผ่านได้ไม่ดีหรือผ่านไม่ได้เช่นอะไรลูก ไม้ใช่ไหมลูก ยางพารายางเห็นก็ได้ยาง ผ้าพวกนี้พลาสติก นะคะ เป็นต้นนะคะ นิยมนำมาใช้เป็นส่วนประกอบ นิยม นำมาใช้ เป็นส่วนประกอบ ของภาชนะหุงต้ม ของภาชนะ หุงต้ม ในส่วนที่ ไม่ต้องการนะคะ ในส่วนที่ไม่ต้องการ ให้มีความร้อน เช่น ด้ามจับกระทะ นะคะ มีอะไรอีกลูกนะคะ ทัพพีใช่ไหมด้าม จับทัพพี พวกทัพพีตะหลิวพวกนี้นะคะ ด้ามจับกาน้ำร้อนใช่ไหม ส่วนใหญ่ไปทำด้ามจับเนาะ เป็นต้น อันนี้ก็คือวัสดุที่ไม่นำความร้อนนะคะลูกก็คือไม่ยอมให้ความร้อนผ่านหรือถ้าเกิดความร้อนผ่านก็ผ่านได้ไม่ดีนะเขาเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะ ส่วนใหญ่เอาไว้ทำด้ามจับมากกว่านะคะลูกก็จะมีพวกอะไรลูกนะนี่ฉนวนความร้อนนะคะ ฉนวนความร้อน นี่ก็ฉนวนความร้อน โอเคนะคะ ต่อมานะคะ มาดูสมบัติทางกายภาพนะคะอีกอันหนึ่งก็คือการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะการนำไฟฟ้าของวัสดุ การนำไฟฟ้าของวัสดุเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมบัติของวัสดุนะคะ โอเค เป็นสมบัติ นะคะ เป็น สมบัติ ของ วัสดุนะคะ ที่พลังงานไฟฟ้า ที่พลังงาน ไฟฟ้า สามารถถ่ายโอนนะคะ สามารถถ่ายโอน ผ่านวัสดุ ชนิดนั้นได้ หากใช้สมบัติ การนำไฟฟ้า นะคะ ของวัสดุเป็นเกณฑ์ นะคะเป็นเกณฑ์จะจำแนกวัสดุ ได้เป็น2ประเภท นะคะได้เป็น2ประเภทคือ อะไรลูก คือ 1. วัสดุที่นำไฟฟ้า คล้ายๆกับนำความร้อนเลย ไฟฟ้า เรียกว่า อะไรลูก ฮะเรียกว่าอะไรโอ้อันนี้ไม่ชัดเลยไม่เห็นเลย เรียกว่าอะไรจ๊ะ สีแดงที่เห็นไหม อ่ะสีแดงเห็นเรียกว่า ตัวนำไฟฟ้าลูก นะ อันที่สองก็คือ นะคะ วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าลูก เรียกว่าอะไร เรียกว่า ฉนวนไฟฟ้าลูก เหมือนกับความร้อนเลยไหมฉนวนความร้อนอันนี้ถ้าเกิดเรื่องของการนำไฟฟ้าก็คือฉนวนไฟฟ้า นะคล้ายๆกันลูกนะ ก็คือ การนำไฟฟ้าเนี่ยเป็นสมบัติของวัสดุที่พลังงานไฟฟ้าเนี่ยสามารถถ่ายโอนนะคะ สามารถถ่ายโอน นะคะสามารถถ่ายโอน พลังงานสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุชนิดนั้นได้นะคะ หากใช้วัสดุ หรือ หากใช้สมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุเป็นเกณฑ์เนี่ยก็จะมี2ประเภทคือวัสดุที่นำไฟฟ้ากับไม่นำไฟฟ้า วัสดุที่นำไฟฟ้าเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเรียกว่าฉนวนไฟฟ้าลูกนะยกตัวอย่างเช่นนะคะ สิ่งที่นำไฟฟ้านะคะตรงนี้นะคะ อันนี้คือตรงนี้นำไฟฟ้า นำไฟฟ้า เนี่ยตรงเนี้ยนำไฟฟ้า นะคะ นะคะส่วน นะตรงนี้คือไม่นำไฟฟ้า ไม่นำไฟฟ้า นะคะ ตรงนี้ไม่นำไฟฟ้าปลอกเฉยๆนะคะไม่นำไฟฟ้าแบบนี้เป็นต้น นะคะ มาดูนะคะวัสดุที่นำไฟฟ้านะคะวัสดุที่นำไฟฟ้า วัสดุที่นำไฟฟ้านะคะเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ เรียกว่า เรียกว่า ตัวนำไฟฟ้า เน้นย้ำกันเข้าไป นะเพื่อให้อยู่ในสมองเลย นะคะ คือวัสดุลูกจดตามนะลูก คือ วัสดุ ที่ยอมให้กระแสไฟฟ้า ที่ยอมให้ กระแสไฟฟ้า ไหลผ่านได้ดี นะคะไหลผ่านได้ดีนะคะ ได้แก่ พวกอะไร ไฟฟ้าไหลผ่านได้ดียอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดีได้แก่อะไรลูก วัสดุประเภทโลหะไงลูก โลหะต่างๆเหมือนกับความร้อนเลยนะเช่น เงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด นะคะเดี๋ยวพี่เขียนให้เลยเงิน นำไฟฟ้าได้ดีที่สุด นอกจากเงินแล้วมีอะไรอีกลูก ทองแดงไง นะคะ ส่วนใหญ่เขาเนื่องจากนำไฟฟ้าได้ดีแบบนี้เขาก็เลยนำไปใช้ในเรื่องของอะไรลูก ตัวนำที่อยู่ในสายไฟนะคะตัวนำไฟฟ้าที่อยู่ในสายไฟส่วนใหญ่เขาจะใช้ทองแดงนะคะจริงๆเงินนำได้ดีที่สุดทำไมเขาไม่ใช้เงิน หนึ่งเพราะว่าราคาแพงใช่ไหมลูก น่าจะใช้ทองแดงซึ่งมีราคาถูกขึ้นมานะคุณภาพก็ อาจจะต่างกันไม่มากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโดนลักสายไฟ <laughs> ทองแดงนะคะอลูมิเนียมนะคะ เหล็กนะคะ นิกเกิลพวกนี้นะ ยังมีอื่นอีกหลายอย่างนะคะเป็นต้น โอเคอันนี้คือ วัสดุนะคะที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ นะ วัสดุนำไฟฟ้าตรงนี้ นะที่ลูกศรสีเขียวชี้นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะตรงขามันตรงเนี้ย เนี่ย นะคะตรงนี้แหละคือวัสดุนำไฟฟ้า หรือตัวนำไฟฟ้านั่นเอง ต่อมาลูก วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะคะวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเรียกว่าอะไรเอ่ยหนู เรียกว่าอะไรจ๊ะ เรียกว่า ฉนวนไฟฟ้านั่นเอง นะคะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า ใช่ไหมจ๊ะลูก <laughs> อ่ะโอเคนะ เขาบอกว่าฉนวนไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือวัสดุ ท้ายๆคือวัสดุอะไร ที่กระแสไฟฟ้า ไหลผ่านได้ไม่ดี นะคะไหลผ่านได้ไม่ดี นะคะ ได้แก่ เดี๋ยวพี่เขียนอย่างอันสีอันนี้หนูเห็นไหมเนี่ยถ้าไม่เห็นพี่เปลี่ยนสีก่อนได้แก่วัสดุที่ไม่ใช่โลหะ อันนี้สบายตากว่าเนาะ วัสดุ ที่ ไม่ใช่ โลหะ นะคะเช่นอะไรลูก พลาสติก ไม้ แก้ว ยาง ผ้า อะไรอีกอะ ประมาณนี้นะลูกนะที่เอาไว้สำหรับนะคะเป็นพวก ด้ามจับอะไรพวกนี้นะคะ เป็นต้น นะคะไปดูวัสดุที่นำไฟฟ้านิดหนึ่งลูกนะนอกจากพวกนี้แล้วยังมีอะไรไส้ดินสออีกขอโทษอันนี้ บางครั้งแบบมันออกข้อสอบไงพี่ก็เลยต้อง กลับมาเน้นย้ำนิดนึง นะคะเป็นต้น โอเคนะคะวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าก็อย่างเช่นพลาสติกไม้แก้วยางผ้าอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะลูกนะส่วนใหญ่ก็เอาไว้ทำพวกอะไรลูกนะพลาสติกนะไว้จับนะไว้ทำพวก เนี่ยเห็นไหมลูก ไอ้ปลอกของสายไฟนะคะปลอกของสายไฟ เอาไปทำเป็นปลั๊กนะคะ ประโยชน์ของมันเนาะเดี๋ยวเขียนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้เดี๋ยวนี้เป็นฉนวนก็คือวัสดุไม่นำไฟฟ้า อันนี้ เหมือนกันนะลูกวัสดุไม่นำไฟฟ้า นะคะวัสดุไม่นำไฟฟ้า นะคะไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เดี๋ยวเพิ่มหน่อยเนาะประโยชน์ นะคะของตัวนำไฟฟ้า นะคะ ประโยชน์นะคะ นิดหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปข้อสอบนะคะลูกนะ ไม่ค่อยเห็นเลย สีดำแล้วกันนะลูก ประโยชน์ นะคะ ของวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า ไฟฟ้า เช่นอะไรลูกใช้ทองแดงทำสายไฟเนาะ นะคะใช้ทองแดงทำสายไฟ หรือใช้ ทำเป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นอะไรลูก เตารีดใช่ไหมลูก เตารีด หลอดไฟอุปกรณ์ นะอุปกรณ์ในหลอดไฟเนาะ ในหลอดไฟ อุปกรณ์ในหลอดไฟ นะคะ ส่วนประโยชน์นะคะ ของ วัสดุที่ เป็น ฉนวน ไฟฟ้าเช่น อะไรอะ ยาง ใช่ไหมลูก พลาสติกเนี่ย เอาไปทำอะไรฉนวนไฟฟ้าเอาไปทำอะไร ใช้ทำอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้ารั่ว หรือไฟฟ้าดูด นะคะหรือไฟฟ้าดูด นะคะ เป็นไงลูก เช่นอะไร บอกหลอดไฟใช่ไหม ปลั๊กไฟนะ ปลั๊กไฟ บอกสายไฟ ที่หุ้มด้วย พลาสติกนะ นะคะที่หุ้มด้วยพลาสติก นะแบบเนี้ย นะ อันนี้ก็คืออะไรลูก วัสดุนะคะ ที่เป็นตัวนำไฟฟ้า ประโยชน์ของมันกับที่เป็นฉนวนไฟฟ้า นะ สรุปก็คือ สรุปก่อนเนาะก่อนจะไปทำข้อสอบนะ สรุปก่อนว่าเรื่องนี้เราเรียนอะไรมาบ้างนะคะเรื่องนี้เราเรียนอะไรมาบ้าง นะคะ ไปดูตั้งแต่แรกสิลูกนะ ขออนุญาตเลื่อนนะขออนุญาตเลื่อน ไปดูตั้งแต่แรกเลยนะคะ สรุปได้ไหมเนี่ยโอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันนะ มาดูลูกวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะก็นำมาใช้สิ่งของ นะนำมาทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะต่างๆนะ เราจะเลือกวัสดุอะไรนั้นก็ต้องดูการใช้งานด้วยว่าเราจะเอาไปใช้งานประเภทอะไรนะถ้าเป็นวัสดุประเภทโลหะนะคะอย่างเช่นเหล็กสังกะสีเงินทองแดงพวกนี้นะคะคุณสมบัติของมันน่ะโลหะก็มีความแข็งแรงทนทานมันวาวตีเป็นแผ่นเป็นเส้นได้นะนำไฟฟ้าได้นำความร้อนได้ นะคะเราก็ไปใช้ในเรื่องของนำไฟฟ้านำความร้อนใช่ไหมลูกนะคะอย่างเช่นหม้อนะคะ ทองนะถ้าเป็นเซรามิกนะคะเราก็นะมันเซรามิกเนี่ยมันมาจากพวกดินเหนียวหินต่างๆเช่นหินฟันม้าหินเขี้ยวหนุมานเนี่ยนะคะเอามาขึ้นรูปนะผ่านนะการให้ความร้อนสูงนะคะ ประเภทเซรามิกเนี่ยแข็งแรงนะแต่ว่ามันเปราะง่ายนะคะมันเปราะง่ายนะคะอย่างเช่นพวกแก้วจานพวกนี้ก็จะแตกได้นะคะพอลิเมอร์นะคะก็ได้จากธรรมชาติแล้วก็พอลิเมอร์ที่ได้จากการสังเคราะห์พอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติก็อย่างเช่นฝ้ายไม้ยางพาราต่างๆนะคะส่วนที่ได้จาก มีหินด้วยเนาะที่ได้จากที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือการสังเคราะห์นะคะเส้นใยสังเคราะห์นะคะมาทำโซฟานะยางรถนะขวดน้ำพลาสติกนะคะผ้ากระมังพลาสติกเต็มไปหมดเลย สมบัติกายภาพที่เราได้เรียนไปก็มีความแข็งการนำไฟฟ้าสภาพการยืดหยุ่นนะคะการนำความร้อนนะคะมี4แบบนะคะมาดูความแข็งนะคะเราอยากรู้ว่าวัสดุไหนที่มันแข็งแรงกว่ากันนะคะเราก็เอาไปขูดขีดกันถ้าวัสดุไหนที่ขูดขีดแล้วมีรอยน้อยหรือไม่มีรอยเลยก็แสดงว่าแข็งแรงกว่านะคะ ในความแข็งแรงแล้วก็เห็นไหมลูกวัสดุที่แข็งแรงก็จะมีตู้เย็นเพชรกระจกอะไรอย่างนี้นะสภาพยืดหยุ่นก็คือนะเมื่อออกแรงกระทำกับมันแล้วรูปร่างมันจะเปลี่ยนไป แต่นะสภาพยืดหยุ่นมันก็สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะคะอย่างเช่นยางก็จะมีสภาพยืดหยุ่นนะคะดีกว่าพวกแก้วโลหะนะคะการนำความร้อนนะคะการนำความร้อนก็คือยอมให้ความร้อนผ่านได้นะคะ ยอมให้ความร้อนผ่านได้นะคะ วัสดุที่นะสามารถให้ความร้อนนะผ่านได้นะแม้ว่าเป็นไงลูกนะมันไม่ได้สัมผัสความร้อนโดยตรงอย่างเช่นหม้อที่พี่ยกตัวอย่างไปใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งได้เป็น2ประเภทถ้าแบ่งตามความนำความร้อนก็จะแบ่งนำความร้อนกับไม่นำความร้อนนำความร้อนเรียกว่าตัวนำความร้อนวัสดุที่ไม่นำความร้อนเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะ ต่อมานะคะการนำไฟฟ้าการนำไฟฟ้าเนี่ยก็คือสามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ถ้าแบ่งการนำไฟฟ้าจะแบ่งเป็น2แบบคือวัสดุที่นำไฟฟ้าเช่นตัวนำไฟฟ้านะพวกโลหะต่างๆแล้วก็วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเรียกว่าฉนวนไฟฟ้าพวกยางต่างๆนั่นเองนะคะลูกนะ โอเคนะพี่ว่าน่าจะพร้อมทำแบบฝึกหัดกันแล้วล่ะ